นี่โอ้ถ่ายชุดนี้หน่อยด้วย
นี่ท่าอีกแล้ว ท่าน
ถ้าเสียวดูไปลงได้ไหมเนี่ย
ชุดนี้สวยอ๋อชุดนี้มันเป็นของอะไรเนาะแอนซื้อมา
วาเลนติโน่จ้ะ เป่าไป
ตามฟ้าตามดง
เราตามฟ้าตามดวงไปเรื่อย
ชุดนี้น่าจะของ Just Pao ไหม
คิดว่าใช่นะ
จำไม่ผิด
H&M จ้ะ
โอ้ย
จัดดูอีก เขามาดูโบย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 อันนี้เอาไปเก็บในอันนั้นดีๆหน่อยมันจะหาย มันแค่มีแค่สายเดียว
อยู่ในนี้นะเธอ
อยู่ที่ไหน
อยู่ในนี้
แมนขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจที่คิดเห็นย้ำลำบากแมนคิดเห็นย้ำเฮาลำบาก
พูดถึงหมอลำเนาะแต่ก่อนไม่ได้มีสื่อเหมือนทุกวันนี้ยิ่งจะลำบากกว่านี้
ใช่
เจอทุกแบบ
ขอบคุณนะคะ ไม่เคยเจอตัวจริงเลยเดี๋ยวเจอกันนะคะ ได้ขึ้นใจกันลอยเลยจ้างามแห้งสุดนี่ติจ้า โอ้
มันตรงบริบท
มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ถ่ายไหมแม่
อะไร สวยดีนะ กล้องอยู่ไหนล่ะ
โอ้ ชอบลุคนี้มาก
ลุกนั่ง20 รอบปฏิบัติ
เอา ฝนตกเหรอ
ล้มแบบอย่างนี้
เออ
เวทีเสื่อมลง
เอา
สวย
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังลมอยู่แต่ว่า ไอ้คนฉากคนเอียงลงนั่นเลยครับ
บ่ คนมาเป็นหนีบนละบ่
ไป
เหมือนไปที่ดูเนาะลมแบบแห้งเมื่อกี้ลมแห้งแต่ว่า
โอเค
แห้งแต่ว่ามันเอาทั้งแบบไป คนเก็บฉากเก็บอย่างครับ
หรอ
ใช่สุดเอียง
พี่ มันเป็นธีมเขาธีมงานเขาวันนี้น่ะ เจ้าอย่าว่าถ่วงข่อยใส่สุดอีหยังหนีมานะโอ้ย
ก็เลยปล่อยโป๊
ยูทูบเบอร์เลย เอานี่อันนี้ก็ไลฟ์นี่เอานี่
เออ
เป็นชั่วโมงไปพอตั้งประมาณ30 นาทีครับ
ทิ้งหน้า
โอ้ยอุ้ย จับไป
เดี๋ยวนะ
ฟ้าคือโยกแง่เนี่ยเบิ้งเวทีแล้วนี่
เชิญมาดู หามุมก่อน เออสวยสวย
ลมมาแต่ละเดือนนี่
รู้สึกไทย มีจริงไหมรู้สึกไทยเธอฉันขออย่างนี้
บอกพ่ออ่านเมนเนี่ย พ่ออ่านเฟซเนี่ยขนมาหอดแล้วเด้อครับ
อ่า
ขน
เอาหน้าเอา
นกมาถึงแล้วนะครับพ่อ
เออเออ ใช่ใช่
เอาหน้า
บอกแล้วอ่านเฟซนะครับพ่อ
คือออก
โอเคไป
โอเค ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูเดินทาง
ไปไหน
ไม่หนู อย่าพึ่งไปนะบอแมนคอยล่าไล่อ่ะนี่มันเป็นไลฟ์พี่นิว
อ๋อ
บายบายหน่อย
เตา
เตา เตาจริงไหนยังสีงามป่านนี้เนาะ
พ่อแม่นั่นผู้เฒ่าแม่ไปเซ็น
อ๋อ